Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีเปิด band ของเจ้าตัว SPENDER หนึ่ง สี่ สี่ เอช ที ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราผมจะมากดความถี่ก่อนนะหนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ามันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิด band กันเลยนะครับ ปิดเครื่องนะครับผมอ่าปุ่มด้านล่างปุ่มเล็กนะครับ กับปุ่มดอกศรขึ้นนะครับ กดสองปุ่มพร้อมกันนะครับ ผมอ่าเสร็จแล้วเปิดเครื่องนะครับ อ่ามันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใส่รหัสเลยนะครับศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งศูนย์อ่า มันจะขึ้น band นะครับ อ่า band ที่หนึ่งนะครับ เราต้องไปเปิด band ที่ band เลือก band ที่หนึ่งนะครับ กดดอกศรขึ้น อ่าเห็นไหมครับหนึ่งถ้าเราเลือกสองนี้ก็คือปิดนะครับ เราเลือกเป็นหนึ่งนะครับ เปิดเสร็จแล้วเรากด F ยืนยัน อ่า เสร็จแล้วเราปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่อง อ่า ผมจะมากดหนึ่งห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่า นี่นะครับผม นี่ก็คือเป็นวิธีเปิด band ของเจ้า ที ซี หนึ่งสี่สี่ เอช ที นะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ